ก็หลักๆ Data Governance เนี่ยเรามีคน process เนาะก็คือมีผู้คนมีขั้นตอนกระบวนการต่างๆ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นเทคโนโลยี ทั้งหมดเนี่ยจะสร้างเสาหลัก สี่ อันให้เราก็คือมี quality ของ Data มีผู้คนที่เข้าใจเรื่องการจัดการข้อมูล Data Stewardship แล้วก็มี Data Privacy ไม่แหวกกฎหรือขัดระเบียบพรบส่วนบุคคล แล้วก็ต้องมี governance framework มาจากนิดหนึ่งต้องมีทำทุกอย่างต้องมีหลักการคิดเนาะก็มีทฤษฎีมีมีหลักการคิดในเคสนี้ก็คือเป็น framework ในการจัดการข้อมูล ทั้งหมดเนี่ยสี่อันเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเพื่อจะได้หลังคาที่เรียกว่า data driven decision คือการตัดสินใจด้วยข้อมูล การตัดสินใจด้วยข้อมูลเนี่ยจำเป็นจะต้องมีมาตรวัดด้วยนะก็คือต้องต้องวัดได้ เช่น สามารถมีคุณภาพข้อมูลที่แม่นยำเที่ยงตรง มีทีมที่เข้าใจข้อมูลและสามารถทำให้ข้อมูลมาถึงมือได้ในเวลาอันสั้นไม่ขดไม่กัดขดไม่ขัดกฎระเบียบอะไรแล้วก็มีหลักการมีความคิดทั้งหมดเนี่ยทำให้เราสามารถสร้าง ข้อมูลสำหรับการตัดสินใจได้ครับ ถ้าย้อนประวัติศาสตร์นิดนึงก็คือ ภาพตารางด้านขวามือเนี่ยเป็นตาราง ที่บอกว่าในประวัติศาสตร์เรามี compliance หรือว่าระเบียบอะไรหลักๆบ้างนะของโลกเลยนะมีของไทยด้วยอย่างนี้ หนึ่งเก้าเก้าหก เอ่อ Health Insurance Portability and Accountability Act เป็นพรบที่ควบคุมข้อมูลที่ผู้ประกันประกันสุขภาพต่างๆ เวลาเราไปซื้อประกันสุขภาพเนี่ยเราต้องให้ข้อมูลสุขภาพของเราจากโรงพยาบาลไปที่ประกันสุขภาพ แล้วก็ประกันสุขภาพเขาอาจจะไปติดต่อที่หน่วยงานอื่นด้วย ดังนั้นการยกย้ายข้อมูล ส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับงานด้านประกันสุขภาพเนี่ยจะต้องมีถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาเนี่ยพรบออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก สมัยที่พูดง่ายๆคือยุค ดอท คอม อะยุคนานมากมากแล้ว แล้วก็ ถัดมาฟิลิปปินส์มี Data Privacy Act ก็คือคล้ายๆกับพรบส่วนบุคคลเนี่ยฟิลิปปินส์เริ่มเริ่มร่างขึ้นมา แล้วก็ จี ดี พี อาร์ เริ่มใช้ที่ยุโรปก็คือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นของยุโรป General Data Protection Regulation สำหรับ European Union เริ่มเริ่มประกาศใช้จริงเนี่ยก็คือ สองพันสิบแปด ส่วน ประเทศอื่นอย่างเช่น Consumer Privacy อ่ะอันนี้เริ่มเริ่มอันนี้เป็น เรื่องข้อมูลผู้บริโภคปี สองพันสิบแปด ของที่แคลิฟอร์เนียกับ United States นะ แล้วก็ พี ดี พี เอ สองพันสิบเก้า อันนี้ประเทศไทยอ่ะแล้วก็ถัดมา แอล จี บี ดี อ่า General Data Protection Law ของบราซิล เริ่มมาเรื่อยๆ จะเห็นว่าอ่าแต่ ยู เค นี่มาหลังอ่าสองพันยี่สิบเอ็ด จี ดี พี อาร์ เพราะว่าเขาแยกออกมาจากยุโรปแล้วก็ตามมาทีหลัง แล้วก็อ่าอ่ามี South Africa แล้วก็ปัจจุบันมีพรบอื่นของประเทศไทยก็จะมีพรบ e-governance เนาะหรือว่าพรบปฏิบัติงานราชการดิจิทัลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาใหม่อีกทั้งหมดนี่เกี่ยวข้องกับ Data Governance หมดเลย Compliance ต่างๆ เหล่านี้ ทีม Data Governance ต้องทราบนะว่าเราควรจัดการข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไร เราจัดการข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเอกสารราชการอิเล็กทรอนิกส์อย่างไร พรบเหล่านี้ถ้าทุกคนอ่านหมดนี่ก็คงไม่ไหว เพราะว่า ทุกคนจำเป็นต้องรู้ในในเชิงหลักการ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยก็จะมีผู้ที่ควบคุมดูแล ดังนั้นต้องแบ่ง tier ว่าใครคือผู้คุมกฎ ใครคือผู้เล่น ใครคือผู้พัฒนาเครื่องมือก็ต้องแบ่งแบ่งทีมกัน แล้วก็ทีมที่ดูแลข้อมูลเนี่ยเราจะเรียกทีมนี้ว่า Data Stewardship หรือว่าทีมบริกรข้อมูล ก็จะต้องเข้าใจหลักการการจัดการข้อมูลด้วย เพื่อไม่ให้ขัดกับระเบียบใดๆ ไม่ไม่เกิดปัญหาภายในอนาคต ภาพนี้อาจจะขออธิบายแบบเร็วๆ สั้นๆนะฮะ ก็ประกอบไปด้วย สิบสอง ส่วนทีเดียว แต่ว่าค่อยๆ ไล่ทีละส่วนแล้วกัน ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือเริ่มจากการตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราอยากได้ Data Governance เพื่ออะไร ตั้งมาก่อน โฟกัสไปก่อนว่าส่วนไหนของ หน่วยงานที่เราต้องโฟกัส คือเราไปเก็บข้อมูลทุกอย่างไม่ได้ ไปเก็บข้อมูลร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคงไม่ได้ สมมติเราเก็บได้แค่ครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์คำถามคือไอ้ครึ่งหนึ่งเนี่ยคือกิจกรรมอะไรบ้าง ตารางไหนจากระบบไหนโฟกัสก่อน ตั้งเป้าหมายและตั้ง metric ไว้ว่าจะต้องมีอะไรบ้างที่ต้องทำ เสร็จแล้วเอา goal metrics แล้วก็ funding เนี่ย ต้องมีเป้าหมาย ต้องมีตัวชี้วัด ต้องมี เงินงบประมาณด้วยนะ เพราะมันต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือ หยอดลงเข้าไปใน pipeline ที่จะออกแบบว่ามีการพัฒนาการบำรุงรักษา การแผนพัฒนาต่อยอด deploy ต่างๆต่างๆเนี่ยเหล่านี้ pipeline การผลิตตัว Data ขึ้นมาจะทำอย่างไร เพราะว่าอย่าลืมว่ามันมีผู้คนมีเทคโนโลยี แล้วก็มีขั้นตอนที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมี pipeline ทั้งหมดที่ที่เกี่ยวข้องด้วย ทั้งหมดเนี่ยทำไปเพื่อ ตอนตอนที่เราทำงานนะ มันจะมีการระบุด้วยว่าใครที่เป็น stakeholder ใครที่เป็น data governance officer หรือว่าบางคนก็เรียก ผู้ดูแลระบบเนาะผู้ดูแลข้อมูล ใครที่เป็น data steward อ่ะที่เป็นบริกรข้อมูลอ่ะลองลองแบ่งใครระบุตัวคนหน่อย จะได้แบ่งตั้งคณะกรรมการกันหน่อยว่าใครเป็นคณะกรรมการ ธรรมาภิบาลข้อมูลอ่ะใครเป็นผู้ตรวจสอบข้อมูลอ่ะใครใครคือผู้ที่ต้องแจ้งเมื่อข้อมูลรั่วไหลอ่ะก็ต้องแจ้งกันไป ระบุตัวตนไป และใครคือบริกรข้อมูลทีมไหนบ้างอ่ะเขาก็จะมีหน้าที่ของเขา แต่ละคนก็มีหน้าที่ของเขาเพื่อจะทำให้เกิด สี่อย่างนี้เอ้ยตัวทีสามอย่างนี้ก็คือ หนึ่ง การตัดสินใจ ที่ถูกต้อง การใช้ข้อมูลน่ะ ผม map ไปที่ data utilization ก็คือการใช้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจที่ถูกต้อง การที่สร้างข้อมูลที่มีคุณภาพและน่าเชื่อถือ การที่เราสามารถ comply กับกฎหมายต่างๆ โดยที่มีการควบคุมด้วยเครื่องมือนะฮะ ไม่ใช่ควบคุมคน เอาเอาเครื่องมือเนี่ยเป็นตัว comply เพราะว่าถ้าเราเอาคนคนไป comply กับกฎหมายเนี่ย เราอาจจะไม่มีหลักฐาน ดังนั้นเครื่องมือจะจะสร้างหลักฐานให้เราเพื่อบอกว่าเราดำเนินการตามพรบต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นต้องมีเครื่องมือเพื่อจะ comply กับกฎหมายต่างๆ เหล่านั้น เพราะเพราะจะมาดูระบบจะมาดูเอกสารต่างๆ ต้องต้องใช้ เครื่องมือ generate ขึ้นมา ให้ดูหลักฐานเหล่านั้น เมื่อทำทั้งหมดแล้วเนี่ยถึงจะได้กลับมาเป็น เป็น ความสำเร็จกลับไปที่mission หลักของเรา ก็เป็นภาพรวมของการทำ governance หลักๆก็คือตั้ง mission กำหนดโครงการดำเนินการโครงการติดตาม metric สาม metric นี้ แต่อย่าลืมระบุตัวบุคคลนะว่าเขาทำหน้าที่อะไร เมื่อทำสามสิ่งอย่างเหล่านี้ได้เนี่ย เราจัดการเป็นระบบได้เนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถเริ่มองค์กรแบบที่เป็นที่มีธรรมาภิบาลข้อมูลได้ครับ เรื่องส่วนของความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเรื่องธรรมาภิบาลข้อมูลเนี่ยหลังๆเมื่อก่อนเวลาเราเก็บข้อมูลเราเก็บใน Database สักพักหนึ่งเราค้นพบว่า Database เนี่ย มีหลายรูป เพราะว่ามีหลายแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันสำนักทะเบียนแอปพลิเคชันห้องสมุดแอปพลิเคชันการสมัครลงทะเบียนกิจกรรมแอปพลิเคชันข้อมูลการส่งออกแอปพลิเคชันตามเต็มไปหมดเลย แล้วมันในในหนึ่งหน่วยงานเนี่ยอาจจะมีหลายแอปพลิเคชัน คำถามคือเราจะดึงข้อมูลต่างๆ มารวมกันอย่างไรอ่าอันนี้เป็นโจทย์แรกคือทำ data integration เราจะเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างไร อันนี้เป็นโจทย์ที่ หนึ่ง โจทย์ที่ สอง ก็คือเอ่อเราเราจะ ใช้ เอ ไอ ในนี้ได้ไหม เพราะว่า Data มันไม่ใช่เป็นของมนุษย์ Data มันเป็นของ เอ ไอ Data มันควร ถูกจัดการด้วย robot อ่ะ เพราะว่าไม่งั้นมนุษย์คงไม่มีเวลาไป ไปไปทำอย่างอื่น คงมาซ่อมข้อมูลอย่างเดียวคงไม่ไหว ดังนั้นเป็นไปได้ไหมที่เราประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในกระบวนการได้ด้วย อันอันที่สองอันที่สามก็คือ ถ้าเราให้คนหนึ่งคนดูแลข้อมูลทั้งหมด เวลาคนนั้นออกไปอาจจะมีปัญหา หรือว่างานก็จะไปโหลดกับคนคนเดียวทำอย่างไรเราถึงจะกระจายภาระรับผิดชอบเนี่ยให้กับหน่วยงานย่อยๆ หรือบุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ควรจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ สาม คนนี้ดูแลข้อมูลทั้งหมดของหน่วยงานนะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่อาจจะทำให้ยากนิดหนึ่ง จะดีกว่าไหม ถ้าเกิดเราบอกว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เป็น สามารถ contribute ในการสร้างข้อมูลได้ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยถูกตรวจสอบด้วย Data Stewardship เพื่อเตรียมชุดข้อมูลหลัก แล้วก็ส่งต่อเพื่อทำ เป็นชุดข้อมูลเพื่อทำการตัดสินใจ ถ้าเกิดเราแบ่งกระจายงานเหล่านี้ได้เนี่ยหน่วยงานก็จะสร้างสามารถสร้างข้อมูลได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ